ก่อนอื่นเลยนะฮะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลของทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยนะครับโทษฐานที่ได้นักเตะใหม่ เมื่อคืนนี้ครับเปิดตัวอย่าง น่าตื่นเต้น จริงๆแล้ว ทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่า คงไม่หนีไปไหนนะครับการย้ายทีมน่าจะเกิดขึ้นก็ เพียงแค่รอเวลาว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อคืนนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับสำหรับ มิดฟิลด์คนใหม่ของอาร์เซนอลครับดีแคลน ไรซ์ทำลายสถิติ ค่าตัวนักเตะ British นะครับหมายความว่านักเตะสหราชอาณาจักรอังกฤษ เวลส์สกอตแลนด์ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยเป็นผู้เล่น British ที่ ค่าตัวแพงที่สุด ในประวัติศาสตร์นะครับก็คือค่าตัวเนี่ยอาร์เซนอลไปกระชากมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับจ่ายไป100ล้านปอนด์แล้วก็บวก add-on อีก5ล้านปอนด์รวมกันเป็น105ล้านปอนด์ทำลายสถิติสโมสรตัวเองด้วยแล้วก็ทำลายสถิติของอังกฤษนักซื้อนักเตะ British ค่าตัวแพงที่สุดก็เจ้าของสถิติคนเดิมก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แจ็คกรีลิชนะครับย้ายมาจากแอสตันวิลล่าไปอยู่กับแมนซิตี้เมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วค่าตัวตอนนั้น100ล้านปอนด์ ดีแคลน ไรซ์105ล้านปอนด์นะขึ้นอันดับ1เมื่อกี้อย่างที่บอกอันดับ2แจ็คกรีลิชอันดับที่3มันเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟัง5อันดับแล้วกันนะ1ดีแคลน ไรซ์105ล้านปอนด์2ไอ้แจ็คกรีลิช100ล้านปอนด์3ไอ้จูดฮะไอ้จูดไม่ใช่รุ่นน้องผมนะไอ้จูดเบลลิงแฮม ย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปอยู่กับเรอัลมาดริดค่าตัวประมาณนะฮะ 88.5 ล้านปอนด์และ add-on เนี่ยถ้ารวมทั้งหมดนะครับจริงๆอ่ะรวม add-on เนี่ย115 ล้าน นะครับ115 ล้านจะว่าเป็นที่1ก็ได้แต่ว่า เอาค่าตัวเอาเน็ตไปก่อนเนี่ยนะครับก็คือ 88.5 ล้านปอนด์เป็นอันดับ3ส่วน อันดับ4นะครับคือแกเรตเบล โอ้หลายปีแล้วย้ายจากท็อตแนมฮอสเปอร์ไปอยู่กับเรอัลมาดริด ค่าตัวตอนนั้นก็85ล้านปอนด์ ส่วนอันดับที่5นักเตะ British ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ก็มิใช่ใครที่ไหนครับ ไม่อยากพูดเลยกระดากปากไอ้เหี้ยพูดแล้วเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็มาล้อเลียนกันอีกนะฮะแต่ไม่พูดไม่ได้นะมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นแฟกต์นะครับอันดับ 5 ผู้เล่นบริติชค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ลองทายกันดูไม่ยากหรอกนะครับได้แก่ถูกต้องนะครับ <laughs> แฮร์รี่เดอะคิงแม็กควายถุยสัตว์นะครับค่าตัวก็ตอนย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้นะ80 ล้านปอนด์ ก็อยู่อันดับที่ 5 เอาไปแค่ 5 อันดับพอนะครับ นะนี่ก็คือ5ผู้เล่น บริติชที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์พูดถึงดีแคลนไลซ์นะครับไปอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยมันแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งคือก่อนหน้าที่อาร์เซนอลจะซื้อดีแคลนไลซ์เนี่ย นะช่วงตลาดรอบนี้ คนแรกเลยเขาคว้าไคฮาแวสมาจากเชลซี นะครับค่าตัวก็ประมาณ65ล้านปอนด์แล้วก็เมื่อ 3-4 วันก่อนก็ไป คว้ากองหลังนะครับยูเลียนทิมเบอร์มาจากอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมค่าตัวไม่แพงมากนะฮะประมาณ35ล้านปอนด์แล้วก็ล่าสุดเมื่อคืนนี้ ไปกระชากดีแคลนไลซ์มานะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่าตัว105ล้านปอนด์บวกกันเฉพาะแค่3คนนี้นะครับก็ร่วม200ล้านปอนด์มันแสดงให้เห็นอะไรมันแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานความทะยานอยากของอาร์เซนอลนะครับ หลังจากที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพวกเขานำเป็นจ่าฝูงมาเกือบตลอดทั้งฤดูกาลพูดง่ายๆว่า อยู่บนต้นไม้อยู่บนยอดไม้เนี่ย 80% ของฤดูกาล ก่อนที่จะมาพลาดท่านะครับมาสะดุดแหกโค้งเนี่ย เอาในช่วงท้ายของฤดูกาลแล้วก็ถูก แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยปาดหน้าแล้วก็บึงควบตะบึงขึ้นไปแบบโอ้โหทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่นเลย เป็นทีมอื่นเนี่ยเขาอาจจะถอดใจบอกโอ้โหอุตส่าห์มาขนาดนี้แล้ว เป็นทีมอื่นอาจจะตีอกชกตัวนะฮะโทษตัวเองอะไรกันวะเนี่ยนะโทษโชคชะตาโทษวาสนานะครับนำเป็นจ่าฝูงมาตั้งนานทำไมสุดท้ายไม่ได้โดนแซงโลกแม่งไม่ยุติธรรมนะครับแทนที่จะตีอกชกตัวแทนที่จะอยู่กับความ ผิดหวังอยู่กับความโศกเศร้าอาร์เซนอลไม่ครับถ้าเป็นหนังญี่ปุ่นเนี่ย ก็ตาเป็นประกายรอยยิบระยับมองไปที่เส้นขอบฟ้า นะพระอาทิตย์กำลังจะตก นะเหม่อมองไปตรงนั้นแล้วจะมีคนมาฉุดบอกไม่ต้องฉุด ฉันล้มเองฉันก็ลุกเองได้นะต้องลุกด้วยลำแข้งของตัวเองนี่แหละฮะอาร์เซนอล แทนที่จะ ยอมยกธงแทนที่จะถอดใจ กลายเป็นว่ามันกลายเป็นแรงกระตุ้นนะฮะความผิดพลาดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว นะแล้วก็ดูนะฮะว่าผิดพลาดยังไงฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไอ้ช่วงที่มาพลาดเนี่ยคือช่วงที่ ขาด ปราการหลังตัวสำคัญอย่างวิลเลียมชาลีบา ในขณะที่ ทาเคฮิโร่โทมิยาสึนะฮะแบ็คขวาอะไรเนี่ยก็เจ็บเท่ากับว่าคุณต้องใช้ ตัวสำรองอย่างร็อบโฮลดิ้งอย่างคีวีออซึ่งคุณภาพไม่ถึง เอาเบนไว้จากแบ็คขวามาตรงแบ็คขวาก็ไม่มีโทมิยาสึอีกฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมมันขาด2ตัวปุ๊บ อาร์เซนอลพังเลย นะครับพังเลย ไม่มีปราการหลังตัวหลัก กลายเป็นว่าช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ย ได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีบ่อยนะครับมันทดแทนกัน ได้ไม่แนบเนียนพูดง่ายๆว่ามันเกิดความเหลื่อมล้ำอาร์เซนอลเขาแสดงให้เห็นเลยนะอ่ะเฮ้ยมันเหลื่อมล้ำไปเอายูเรียนทิมเบอร์มาเลย ทิมเบอร์นี่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็แบ็กขวา พูดง่ายๆว่าสามารถเสียบได้ทุกตำแหน่งแล้วมันเกิดการแข่งขันภายในทีมแดนกลางมันเกิดการแข่งขันภายในทีมนะเอาไคฮาเวสมาเอาดิแคลนไลซ์มาซึ่งดิแคลนไลซ์เนี่ยพูดตรงเป็นนักเตะที่ผมแบบ ชอบมาก นะผมอยากได้มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากแล้วผมมั่นใจมากด้วยว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประสบความสำเร็จเนี่ยก็ต่อเมื่อมีมิดฟิลด์อย่างรอยคีนมิดฟิลด์อย่าง ไมเคิลคาริกนะครับคือมันต้องมีมิดฟิลด์ตัวรับแบบนี้ซึ่งโอเคกาเซมิโร่ตอนนี้มีกาเซมิโร่แต่ก็ยัง กาเซมิโร่ก็เกิน30แล้วอะนะมันต้องสร้างทีมใหม่ ผมเชื่อว่าดีแคลนไลซ์เนี่ยจะช่วยให้แมนยูประสบความสำเร็จได้ปรากฏ แมนยูไม่มีตังค์ไม่สู้ นะครับปล่อยให้อาร์เซนอลได้ตัวไปดูตาผมนี่เห็นไหม เนี่ยตาเนี่ย แดงร้อนโอ้ยเนี่ยเห็นไหมขอบตาร้อนเผาๆเลยทีเดียวไอสัตว์ นะก็ แดนกลางของอาร์เซนอลตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแม่งแน่นปึกเลยนะมีดีแคลนไลซ์เข้าไปเสริมโทมัสปาเตคนเก่ายังอยู่จอร์จินโญ่ยังอยู่จอร์จินโญ่ซื้อมาเมื่อมกราคมตลาดหน้าหนาวใช่ไหมครับดูดิฮะ ดาวรุ่งอย่างเอมิลสมิธโลยังอยู่ฟาบิโอริเอรายังอยู่ วิเอรานะฟาบิโอวิเอรานักเตะโปรตุเกสก็ยังอยู่ โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่ก็ยังอยู่โอ้โหลงได้3คน ลองนึกดูนะฮะดิคลานไลซ์เป็นตัวรับ ตัวรุกนี่มีมาตินโอเดการ์ด มีไคฮาแวสนะแดนหน้าทางขวาบูกาโยซาก้าทางซ้ายกาเบรียลมาติเนรี่ หน้าเป้ากราเบียนเชซุสแล้วก็มีเลอันโดทรอสซา เป็นตัวสอดแทรกอีกคนหนึ่งซึ่งทรอสซาก็สามารถเล่นหน้าเป้าได้เล่นซ้ายก็ได้เล่นขวาก็ได้ โอ้โหและกลางเมื่อกี้พูดถึงเห็นไหมฮะ แน่นปึ๊กเลยดิคลานไลซ์มีปาเต้ด้วยเสียบได้ทันนะครับเจ็บปุ๊บปาเต้แทนได้เลย โอเดการ์ด ไคฮาแวส เห็นแล้วก็น่านะถึงถอนใจ ทำไมผู้บริหาร บางทีมมันเฮงซวย เจ้าของบางทีมมันเฮงซวยแล้วก็ด่าอีกเห็นไหมก็ทำให้ผมเป็นคนหยาบคาย เฮ้ยถอดใจนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยกด Subscribe กดแจ้งเตือนกดอะไรก็มีอะไรให้กดก็กดกันไว้ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ